เป็นเรื่องน่าเศร้านะครับ เมื่อซุปตาร์อย่างพี่อั้มพัชราภาครับไปร่วมงานศพของแฟนคลับชื่อว่าน้องเครส ปิ่นฟ้า ที่ได้ลาจากโลกนี้ไปด้วยโรคมะเร็งกระดูก ซึ่งถ้าใครพอจะจำกันได้นะครับพี่อั้มพัชราภาเนี่ยเคยโพสต์ภาพครั้งเมื่อที่เธอไปเยี่ยมน้องที่บ้าน ในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ และการจากไปของน้องในครั้งนี้นะครับสร้างความเสียใจให้กับเธอไม่น้อย และทางเพจของอั้มพัชราภาไชยเชื้อ ได้มีการโพสต์ภาพในงานศพ พร้อมข้อความว่าน้องเครสปิ่นฟ้า ป่วยเป็นมะเร็งกระดูกมานาน ได้จากไปอย่างสงบแล้ว ขอแสดงความเสียใจกับคุณแม่และญาติน้องเครสด้วยนะคะ ขอให้น้องไปสู่สุคติในภพภูมิที่ดี สัมปรายภพดังที่ปรารถนาเทอญ ท่ามกลางความเสียใจบรรดาแฟนคลับนะครับ ต่างก็เข้ามาส่งกำลังใจให้กับครอบครัว ผู้จากไปกันอย่างเพียบเลยทีเดียวครับ